สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมเอซิดควาครับ เราก็มาเจอกับเกม yggdrachronicle ครับ ซึ่งจะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ ที่จะใช้การ์ดต่อสู้กัน และมีตัวละครที่น่ารัก สวยงาม waifu โลลินะครับ ให้เราเลือกเล่นกันอย่างมากมายด้วยนะมาดูตัวละครเล่นกันนิดนึงนะครับ ก็จะมีน้องเอริกานะครับที่จะเป็นตัวเอกของเราในเรื่องนี้นะ แล้วก็มีน้องโซเนียนะครับ น้องมารุรุนะครับผมน้องยูนะ แล้วก็น้องเอมิลี่นะฮะที่จะได้ในช่วงแรกๆ รวมถึงตัวละครเท่ๆหลายๆตัวนะครับที่จะปรากฏกันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาพิสนะครับ ยูเรียนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็แวะเวียนกันมาได้เลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเล่นเกมตอน Open Beta นะครับก็อย่าลืมมาลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาลงทะเบียนล่วงหน้าได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมในส่วนของยอดการลงทะเบียนล่วงหน้านะที่จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมในช่วง Open Beta ด้วยนั่นเองนะ ใครอยากได้มาริเบลนะครับ2ดาวฟรีๆเนี่ยก็อย่าลืมมาช่วยกันนะครับลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆครับ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถเข้ามาติดตามข่าวสารนะครับทางแฟนเพจ yggdrachronicle by Bonfire Gathering ครับ เป็นค่ายของคุณโอ๊ตปราโมทนะ ที่ได้นำเกมนะครับ yggdrachronicle เนี่ยเข้ามาเปิดให้บริการแบบเวอร์ชั่นภาษาไทยสำหรับเกมเมอร์ชาวไทยนะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับที่มีให้เล่นนะครับทางหน้าเพจ รวมถึง community ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Discord TikTok YouTube หรือว่า Instagram นะ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้เลย การจัดทีมนะครับ ในทีมหนึ่งเนี่ยมันจะมีช่องนะครับที่เป็นช่องแบบนี้ทั้งหมด 3 คอลัมน์ครับ ด้านซ้ายสุดตรงกลางแล้วก็ด้านขวาสุดนะ โดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี role ของตัวเองอยู่นะ เช่นตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าลูกศรเนี่ยนะครับมันจะเป็นลูกศรซ้ายสุดนะครับเป็นสีแดง ตรงนี้มันจะลงได้แค่แถวหลังก่อน แต่ว่าถ้าแถวหลังเต็มเนี่ยมันจะสามารถมายืนแถวกลางได้นะ ก็คือต้องลงแถวตัวเองให้เต็มก่อน ถ้าแถวตัวเองยังไม่เต็มเนี่ยจะไม่สามารถไปยืนแถวอื่นได้ เช่น เราลองใส่ตัวแถวหลังไปอีก2 ตัวนะ
お任せください。
แล้วสมมติว่าเราอยากใส่ตัวแถวหลังเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ย
モラナですか？
ปกติแล้วเนี่ยมันจะเอามาลงแถวกลางไม่ได้ถูกไหม แต่เราสามารถยัดเข้าไปเพิ่มได้ในกรณีที่แถวหลังเราเต็มแล้ว แบบนี้ครับ สามารถวางได้
はーい、
โอเคเนาะ
私の出番ね。
เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นตัวละครที่ยืนแถวกลาง สมมุติว่าเราต้องการตัวละครแถวกลางแต่เราอยากจะให้มันไปยืนข้างหลังเป็นตัว
さあ行こう。
support ก็จำเป็นต้องอัดแถวกลางให้เต็มก่อนมันถึงจะสามารถหยิบตัวแถวกลางเนี่ยไปยืนแถวหลังได้นะฮะ
はい。ラウラ、頑張ります。
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้จะให้ลำดับความสำคัญคือแถวที่ล็อก
よかろう。
ต้องเต็มก่อน ถ้าไม่เต็มไม่สามารถจัด formation พิเศษได้นะ เอาล่ะ โดยการเล่นปกติแล้วเนี่ยเราก็อาจจะจัด formation เป็นตัวโล่ยืนหน้าสุด พวกสายแท้งนะฮะยืนหน้าสุด
準備完了です。
แล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกตัว buff ตัว sup ต่างๆนะครับ แล้วแต่ว่าเรามีตัวอะไรน่าสนใจ
良い選択だ。
เราก็หยิบมาวางได้นะ จึ๊บจึ๊บอ่ะอะไรแบบนี้นะครับ
我の手を借りるか。
อ่ะถ้าเกิดเรามีตัว
さあ、行くわよ。
sup เนี่ยเกินก็อาจจะไปยืนข้างหลังสักตัวหนึ่งก็ได้ หรือเราจะไปเล่นเป็นตัว damage ที่เขาเน้นยืนหลังเลยก็ได้นะ เพราะว่าตำแหน่งการยืนเนี่ยนะครับมีผลด้วย
はい、頑張ります。
โดยแถวหน้าสุดเนี่ยถ้าเลือดน้อยจะถึกขึ้น แถวกลางเริ่มมาได้เกจเพิ่มเลย 1 แต่ว่ามีโอกาสแค่ 20%เท่านั้น นั่นหมายความว่าตัวละครที่เป็นตัวเปิดเนี่ยนะครับแล้วคุณอยากให้ออก skill เร็วๆเนี่ยกดไม้ตายไวๆเนี่ยควรอยู่ตรงกลางนะพอเริ่มเกมมามีโอกาสที่จะได้อีเทอร์นะครับพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1 ช่องเลยนะทำให้เก็บเกจได้เร็วขึ้นครับส่วนแถวหลังจะตีแรงขึ้นเมื่อเลือดน้อยนั่นเองนี่คือการวาง formation นะทีนี้เรามาลองดู gameplay กัน นอกจากนี้เนี่ยยังมีในเรื่องของสภาพภูมิอากาศด้วยนะ สภาพภูมิอากาศเนี่ยจะส่งผลทั้ง2ฝ่ายครับ เช่น สภาพฝนตกจะทำให้ความเสียหายจากสถานะเลือดไหลติดพิษแล้วก็เผาไหม้เนี่ยแรงขึ้น 30% มีผลทั้งของฝ่ายเราและของอีกฝ่าย แล้วก็จะมีช่วงเวลาครับ ช่วงเวลาบ่ายเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มนะ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการแพ้ชนะธาตุด้วยนะครับ ก็เป็นปืนชนะใบไม้ใบไม้ชนะหยดน้ำนะครับ อันนี้ก็คือน้ำชนะไฟไฟชนะ พืชหรือลมก็ได้ แล้วก็พืชชนะน้ำนั่นเอง แล้วก็จะมีธาตุที่เป็นไร้ธาตุนะครับ เพิ่มอีกอันหนึ่งนะ โดยนะครับปริมาณ action สูงสุดเนี่ยจะเท่ากับตัวละครของเราในทีม
足元にお気をつけください。
ในทีมเรามี 5 ตัวใช่ไหมครับจำนวนเม็ด action จะมีทั้งหมด 5 เม็ดก็คือเราสามารถขยับอะไรก็ได้ 5 ครั้งนั่นเองนะจำเป็นต้องขยับให้ครบถึงจะจบ turn ได้ โดยนะครับการ์ดที่เราใช้เนี่ยสมมุติว่าเราใช้เป็นตัวนี้นะครับเรา buff ปุ๊บก็
力を。
ใช้1 action นะครับหายไป แล้วก็โจมตีนะครับเมื่อกี้เนี่ยใช้ไป1 action นะครับจาก2 gauge เนี่ยขึ้นมาเป็น4 gauge เพราะว่าเราได้ gauge เพิ่ม จากการที่เราใช้ skill ต่อมาเรากด skill นี้ ปุ๊บถ้า gauge ตรงนี้เต็มครับเราจะได้การ์ดไม้ตายมานะเป็นการกดไม้ตายเราก็สามารถใช้ไม้ตายเลยก็ได้
我が同胞は私が守る。
ซึ่งการใช้ไม้ตายก็เสีย action เหมือนกันจะเห็นว่าเราใช้ไป3แล้วเหลืออีก2เราอาจจะเปิดตัวแท้งยกโล่เอาไว้เพราะว่าศัตรูเนี่ยมักจะมาลุมตัวหน้าสุดก่อนค่อนข้างเสมอเลยส่วนอีก action หนึ่งเราก็อาจจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับเช่นแบบนี้ปึ๊บ พอจบ turn ครับผมเราจะจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับทั้ง10ใบเลยทีนี้การ์ดที่เราไม่ได้ใช้มันจะ up เป็นเลเวล2เวลาการ์ดขึ้นเป็นเลเวล2มันจะได้เปอร์เซ็นต์นะครับหรือได้เอฟเฟกต์เพิ่มเช่น skill นี้ตอนแรกจะไม่มีหลงไหลจะมีแค่ข้างล่างพอขึ้นเป็นเลเวล2ปุ๊บมันมีหลงไหล 50% เพิ่มมาอ่ะและการใช้การ์ดเลเวล2ก็ยังกิน action เดียวเหมือนเดิมแต่การกด skill นะครับที่เป็นการ action 2เนี่ยมันจะได้เกจไม้ตายเพิ่ม2ช่องด้วยครับปกติเกจไม้ตายเราใช้ skill 1เนี่ยมันจะเพิ่ม1แต่ถ้าเราใช้ skill 2นะครับปุ๊บนะครับเกจจะขึ้น2เป็น5เลยแบบนี้ครับส่วนการกดไม้ตายก็จะเป็นการล้างเกจของตัวเองนะครับหายไป
どう？私の前で倒れることは許
ปึ้งแบบนี้ อันนี้คือเรื่องของการได้เกจส่วนอีกฝ่ายนะครับ มันจะมีการ์ดบอกอยู่เหมือนกันว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาทำอะไร เช่น ไอเนี่ยเป็นการ์ดรูปดาบ การ์ดรูปดาบเนี่ยคือการ์ดโจมตีครับ มันจะโจมตีเราใน turn ต่อไป แล้วก็ไอหมอเนี่ยจะเป็นตัว heal ส่วนรูปหัวกะโหลกจะเป็นพวก debuff ครับ จะมีประมาณ 4 สายนะ ก็จะมีโล่เป็น buff หัวกะโหลกเป็น debuff รูปดาบเป็นโจมตี แล้วก็รูปสีเขียวเนี่ยเป็น heal นั่นเอง สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จัก
旋回一式。
mechanic นะครับ รู้จักความสามารถของการ์ด แล้วก็การบริหารนะครับ แต้มทั้ง action 5 ครั้ง และจำนวนการ์ดที่เราใช้เนี่ย มันจะได้เกรดขึ้นมา เช่นตัวเนี้ยนะครับ ผมมีเกรดเนี่ย4เกรดแล้ว ถ้าผมใช้การ์ด2 2เลเวล2เนี่ย จริงๆ แล้วเกรดมันจะเกินนะ เราอาจจะใช้แค่การ์ดเลเวล1ก็ได้ ถ้าเราสามารถบริหารตรงนี้ได้ เราก็จะสามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ สำหรับตัวละครที่เราจะแนะนำนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ตัวครับ ที่เพื่อนๆสามารถครอบครองได้โดยไม่ยากนะ ก็คือ Apis นะครับผมยูเรียโมราน่า3ตัวนี้ได้อย่างไร อันดับแรกเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆโหลดเกมมาเสร็จนะครับ
貴様、角ばかりじろじろと見るな。
ล็อกอินให้ล็อกอินเป็น guest ก่อน
失敬なやつ。
หลังจากนั้นกดข้ามบทฝึกสอนเข้ามา มันจะมีตู้ Apis แล้วก็ตู้เริ่มต้นนะ ให้มาที่ตู้ Apis ก่อนครับ เข้าเกมมาเนี่ยคุณจะมีเพชรประมาณ 5,000 ครับผม สามารถกาชาปองได้ 40 roll ใน 40 roll นี้ให้เพื่อนๆกาชาให้ได้ตัว Apis ให้ได้ หรือให้ได้ยูเรียก็ได้นะ มี 2 ตัวนะที่ค่อนข้าง หาได้ไม่ยากนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสเตฟานีแต่ว่าตัวสเตฟานีเนี่ยจะไม่สามารถหาได้จากในตู้ starter เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะฮะว่าจะเอาเป็นยูเรียกับอาพิสหรือว่าจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งใน 2 ตัวนี้นะครับ บวกกับสเตฟานีก็ได้ ตรงนี้ สามารถเลือกได้ครับ ในส่วนคลิปนี้ผมขอมาแนะนำในส่วนของยูเรียกับอาพิสแล้วกัน แน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆหมุนได้ใน 40 roll เพื่อนๆสามารถเล่นต่อได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆหมุนไม่ได้ เพื่อนๆสามารถเข้ามาจัดการบัญชีนะตรงนี้ครับแล้วก็ลบบัญชี
昼食だ。
guest ได้ หลังจากนั้นล็อกอินเป็น guest เข้ามาใหม่เพื่อสุ่มต่อได้ครับ เป็นการ re ID ที่สามารถทำได้จากในเกมเลย
波の音が聞こえる。
อ่ะทีนี้พอเราได้ Apis มาหรือว่ายูเรียมาเราก็ไปหมุนในตู้ starter อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเอาอีกตัวละครตัวหนึ่งครับจากในตู้ starter นั่นเอง ส่วนตัวละครที่ 3 นะครับโมราน่าเนี่ยจะเป็นตัวแจกฟรีที่จะได้รับเมื่อเพื่อนๆเล่น
悪いが慣れ合い。冒険メニュー。
ใน stage เนื้อเรื่องนะครับประมาณด่าน1-14 ตรงนี้นะ จะได้ตัวโมราน่ามาครับ ขอไปที่ยูเรียก่อนแล้วกัน ยูเรียเนี่ยนะฮะเป็นตัวละครสายกายภาพที่ครบเครื่องมากๆนะครับ
さあ、私に訓練をつけてくれる。頼んだぞ。
แล้วก็เป็นตัวเปิดเกมที่ดีครับ
おお、
ส่วนหนึ่งเลยนะครับ
私にもまだ伸びしろがあったか。
เวลาคุณ auto เนี่ย AI จะมีการ run skill ที่ค่อนข้างสุ่ม แต่ว่าตัวยูเรียเนี่ยมักจะเป็นตัวละครตัวแรกเกือบตลอดเลยที่ได้ออก skill ก่อน แล้วมันสามารถ run skill ได้ค่อนข้างดีครับทำให้เวลาเรา auto เนี่ยลดโอกาสในการที่ bot เนี่ยจะไปออก skill เกลือๆในทีมได้ ความสามารถของเขาคืออะไร อันดับแรกเลยคือยูเรียเนี่ยจะกด skill 2 ก่อน skill 2 ของยูเรียเนี่ยจะเป็นในส่วนของการ buff นะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10% 2 turn มันจะกดให้ตัวเองครับอ่ะต่อมา skill แรก skill แรกเนี่ยจะเป็น skill ทำ damage สายกายภาพครับและลดเกราะได้ 57 1 turn ตรงนี้เนี่ย พอกด 2 skill เนี่ยปกติเริ่มเกมมาจะมีเกจ2เกจกด 2 skill เนี่ยจะได้เป็น 4 เกจใช่ไหมครับแต่ว่ายูเรียเนี่ยจะมี passive ติดตัวครับที่เมื่อใช้ skill active จะได้พลังงานอีเทอร์เพิ่ม 1 หน่วย นั่นหมายความว่าเมื่อกด 2 skill เกจยูเรียจะเกิน 5 ครับทำให้ยูเรียสามารถออก skill ไม้ตายได้ใน turn นี้เลย ซึ่งก็คือการโจมตีแบบ AOE นะครับ skill หมู่ แล้วก็มีลดเกราะกายภาพเพิ่มขึ้นอีก 193 พร้อมกับแปะสถานะเลือดไหลนะครับ ซึ่งจะทำ damage 10%ของเลือดศัตรูทุกๆ 2 turn สำหรับวิธีการเล่นยูเรียนะครับก็คือเราจะใช้ skill 2 ของยูเรียก่อนนะครับที่เป็นการ buff พลังโจมตีนะก็สามารถ buff ให้ตัวเองได้เลยครับเกจนะครับจะเพิ่มจาก 2 เป็น 3 นะแต่ว่าตัวยูเรียเนี่ยมี passive ที่สามารถ gen เกจเพิ่มได้เวลาใช้ skill นะครับทำให้มันขึ้นเป็น 4 เกจแล้วเราสามารถใช้ skill 1ของยูเรียนะครับในการลดเกราะศัตรูพร้อมกับทำ damage ไปด้วยในตัวนะจะทำให้ยูเรียเนี่ยนะครับเกจเต็มใน turn แรกเลย ทีนี้เราก็สามารถออก skill ไม้ตายนะครับ Aether Blast นะครับในการลดเกราะหมู่ของศัตรูพร้อมกับทำ damage แล้วก็แปะเลือดไหลด้วย
我が同胞は私が守る。
ภาพเข้าไปแบบนี้ เรามาดูแบบ auto นะครับเริ่มมายูเรียเนี่ยก็จะ buff พลังโจมตีก่อนเนาะ ปึ๊บเห็นไหมกด buff เสร็จปึ๊บ เกจเพิ่มมาเป็น 4 นะครับแล้วกด auto อีกรอบหนึ่งมันออกไปตีนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเกจจะเต็มทำให้สามารถออก ulti ได้เห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นการ auto ของทีมที่มียูเรียนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นตัวเปิดที่ดีมากๆในทีมครับทีเนี้ยก็อยู่ที่ตัวละครอื่นในทีมและว่าจะมีความสามารถในการทำ
私の虜になりなさい。
combo ต่อจากตัวยูเรียแบบไหนนะครับ อีกตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำก็คือในส่วนของ Apis นะครับที่เป็นตัวหน้าตู้ตอนนี้ ถ้าสมมุติว่าตอน Open Beta เนี่ยตัวหน้าตู้เปลี่ยนไปเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแต่จะยากขึ้นเพราะว่าไม่มี rate up ให้ ก็อาจจะไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับว่าหน้าตู้เนี่ยเป็นสเตฟานีหรือเปล่า ถ้าเป็นสเตฟานีเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นสเตฟานีครับแต่ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเนี่ยหรือเป็นตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถรอให้มันหลุด rate เพื่อเอา Apis หรือสเตฟานีได้ครับในส่วนของ Apis นะครับก็จะเป็นตัวละครที่
今日はどんなトレーニングをするのかしら。
ช่วยในการ support ทีมนะ โดย skill แรกเนี่ยจะเป็น skill โจมตีก่อนตอนขั้น 1 พอขั้น 2 เนี่ยมันจะเพิ่มในส่วนของ damage นะครับที่ได้รับเพิ่มขึ้นอีก 20%ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น เราจะไม่เล่น Apis ใน turn แรกครับ ให้เราเล่นตอน turn ที่ 2 นะ ส่วนอีก skill หนึ่งจะเป็น skill debuff เหมือนกัน ตอนขั้นแรกเนี่ยสามารถใช้ได้ เพียงแต่ว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมา 15%ของขั้นแรกเนี่ยจากที่ลองดูแล้วเนี่ยสู้ให้ตัว damage 2ตัวโจมตีเนี่ยมันจะทำ damage ได้ดีกว่าครับ ทีนี้พอเป็นขั้น2เนี่ยมันจะมีในส่วนของการเพิ่มนะครับสถานะหลงไหล แต่ว่ามีโอกาสติดแค่ 50%นะ มันจะเพิ่ม damage ขึ้นอีกได้ครับ 10%แล้วก็ขั้น3เนี่ยจะการันตีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ สามารถรอ skill ของ Abyss เนี่ยให้เป็นขั้น 3 ก่อนแล้วค่อยใช้ตอน wave บอสก็ได้นะ มันจะช่วย boost damage เป้าเดี่ยวขึ้นอีก 30%และมี damage จากการเพิ่มแบบรวมอีก 30%เป็น 60%ซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับ และยังมี charm อีกนะครับ อีก 10%เป็น 70%วู้เยอะมาก เป็นตัว debuff ที่ boost damage ขึ้นได้เยอะมาก เหมาะกับการตีบอสเป็นหลักครับ ทีนี้ยังไม่หมดครับ skill ไม้ตายนะครับของตัว Apis เนี่ยจะเป็นการ buff ทีมครับ ทีเนี้ยมันเป็น skill ที่โกงมากครับ ด้วยความที่เวลาใช้ skill หนึ่งเนี่ย มันจะมีโอกาสเบิ้ล skill ได้ เช่น สมมุติว่าเรากด ultimate เสร็จปุ๊บแล้วเราใช้ skill วิงวิบวิงวิบเนี่ยนะครับวิงบิงเนี่ย <laughs> มันจะมีโอกาสออก skill เดิมซ้ำอีกรอบหนึ่งได้ แล้ว buff เนี่ยมันให้ทั้งทีมครับ นั่นหมายความว่าตัว damage หรือตัวอื่นๆเนี่ยที่ออก skill หนึ่งแรงๆเนี่ยสามารถออก skill ซ้ำได้อีกครับ เป็นอะไรที่ขี้โกงมากแล้วเปอร์เซ็นต์มัน 80%นะ มันถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆครับ เกือบจะตลอดเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้เบิ้ลเนี่ยก็คือจะแอบเกลือนิดหนึ่ง แล้ว buff อยู่ 3 turn นะ โอ้โห คือแบบว่าคุ้มมากๆนะครับ นอกจากนี้มันยัง buff เพิ่มความเสียหายได้อีก 15%เพิ่มความเสียหายนี่คือเพิ่มฝั่งเรานะครับ ไม่ทับกับ debuff ที่ไป debuff ศัตรูเมื่อกี้ มันจึงเป็นตัวละครที่ช่วย boost damage ให้ทีมได้สูงมากๆครับตัว Abyss นะ Passive ของ Apis นะครับ ก็จะเป็นเมื่อใช้ skill Active Skill ครับ จะสุ่มล้าง buff ของศัตรูได้ 2 อัน อันนี้ก็ดีครับ เวลาศัตรูมี buff ต่างๆ เนี่ย เวลาเรา run skill ของ Apis ไปเนี่ย มันจะมีโอกาสสุ่มลบ buff ของศัตรูได้ทำให้เราไม่ต้องไปใส่ตัวลบ buff เฉพาะทางเพิ่มมาอีกนะครับ skill ของ Apis นะครับ เริ่มมาเราได้ดอง skill ของ Apis ไว้นะครับ แล้วก็ผ่านมา1 wave ตอนนี้เข้า wave ที่2เนี่ยจะมีตัวบอสอยู่ ทีนี้ Apis เนี่ยมีเกจอยู่1แล้วนะครับ3 เกจแล้วก็ขาดอีก2 เกจเนาะเราจะใช้ skill ของ Abyss นะครับ1 skill เนี่ยเกจจะเต็มเลย เราใช้ charm ก่อนแล้วกันนะครับ ในการ Amplify Damage เป้าเดี่ยวให้แรงขึ้นนะปึ๊บ
どう？
ติด debuff เข้าไป ทีนี้เกจเต็มครับ เราสามารถใช้ skill ไม้ตายได้เลยนะ
私の前で倒れることは許さない。
ตอนนี้เนี่ยทั้งทีมเราเนี่ยก็จะมีโอกาสใช้ skill เบิร์นได้นะครับเราลอง test ทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ มี3 action นะอาพิสก่อนนะครับอาพิสเนี่ยมี Amplify Damage เพิ่มขึ้นอีก 30% เทียบไป1 ที
出直しなさい。
เห็นไหมฮะ เบิ้ลอีกทีหนึ่ง <laughs> เหมือนได้ action เพิ่มฟรีๆทีนี้ก็ยังเหลืออีก 2 ตัวนะครับ อีก2 action เราก็สามารถใช้ skill ที่เป็น skill เดี่ยวเนี่ยนะครับ เพิ่มได้อีกนะ แต่มันไม่มีผลกับไม้ตายนะครับ เราไม่สามารถใช้ไม้ตายเบิ้ลได้นะ เราลองใช้ skill ของโมราน่าแล้วกันครับผม เป็น skill โจมตีเดี่ยวนะซึบไปหนึ่งที
どう？
โอเคไม่ออก skill หนึ่ง
ごめんね。
เปี้ยงเข้าไป
スカーレットサイト。
เบิ้ลเห็นไหมฮะ skill หนึ่งเบิ้ลได้นะครับผม แบบนี้ครับ เห็นยังฮะว่ามันขี้โกงขนาดไหน มันเหมือนเราได้ action ฟรีเมื่อกี้อีก 2 ครั้งเลยนะ จากเดิมเรา action ได้ 5 ครั้งใช่ไหมกลายเป็น action ได้ 7 ครั้งอะครับ ถ้าเกิดจังหวะเมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ตัวโมราน่ากด skill 2แล้ว fail เนี่ย เราสามารถไปใช้ตัวอื่นเนี่ยกด skill 1เพิ่ม ก็จะมีโอกาสที่สามารถเบิ้ลเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งกลายเป็น 3 ครั้งเลยนะ ตัวละครที่3นะฮะที่เป็นตัวแจกนะครับก็คือโมราน่านะโมราน่าเนี่ยเป็นตัวละคร
モラナ、
damage ครับที่
頑張る。
ค่อนข้างช่วยในช่วงต้นเกมได้ดีมากครับ skill แรกของโมราน่าเนี่ยจะเป็นการโจมตีดิบๆเลยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมเลยนะ ยิ่งสะสมการ์ดก็ยิ่งแรงครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยจะค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆในเกม skill ที่2เนี่ยจะเป็น skill ล็อกเป้านะครับ1เป้านะ แล้วก็ทำ damage ด้วย พร้อมกับแปะ mark บนหัวอีกฝ่ายครับ หมายหัวเอาไว้ โดยหมายหัวเนี่ยนะครับจะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายแรงขึ้น gameplay ก็คือเราจะใช้ skill 2นะครับในการล็อกหัวศัตรูก่อนแล้วค่อยกด skill 1มันจะแรงขึ้นนะฮะ โดย skill 2เนี่ยจริงๆสามารถโจมตีแนวหลังได้ เพราะว่ามันสามารถล็อกตัวไหนก็ได้นะ ส่วน skill แรกเนี่ยจำเป็นต้องตีตัวหน้าสุดเท่านั้น มันจึงจะขัดขัดนิดนึงในกรณีที่ถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่มีตัวแท้งยืนค้ำอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดศัตรูยืนหลังอ่ะบางๆเนี่ยนะฮะ หรือว่ามีตัวตีหมู่สาด skill ไปแล้ว แล้วศัตรูเนี่ยเลือดเหลือน้อยเนี่ยเราสามารถใช้ skill นี้ในการปิดศัตรูได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับก็คือจะสามารถหายตัวได้ การหายตัวของโมราน่าเนี่ยก็คือจะไม่โดนล็อกเป้าที่เป็น skill เป้าเดี่ยวนะฮะ แต่ว่าเอฟเฟกต์หายตัวเนี่ยตอนขั้น 1 จะยังไม่มีนะ ต้องรอเป็นขั้น 2 ขึ้นไปก่อนถึงจะมีครับ Ether Blast นะครับของโมราน่าจะเป็นการทำ damage ที่รุนแรงนะครับ เป้าเดี่ยวเลือกได้ สามารถสับแถวหลังได้ เพราะฉะนั้น combo กับ skill 2 ได้ นอกจากนี้จะ เพิ่มนะครับความเสียหายต่อศัตรูที่อยู่ แถวหลังนะครับในแนวตั้ง อีก 61%หมายความว่าถ้าเกิดตัวโมราน่าเนี่ยโจมตีตัวละครที่อยู่ในแถวขวาสุดของศัตรูนะ แล้วเป็นแถวแนวตั้งนะครับ ไม่ใช่แถวแนวนอนนะ เป็นคอลัมน์แนวตั้งเนี่ยตัวโมราน่าเนี่ยจะมี damage แรงขึ้น 61%นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นตัวละครล้วงหลังที่แรงมากๆ combo skill 2คือแรงมากๆครับ ส่วน passive นะฮะจะเป็นการเมื่อฆ่าศัตรูได้ จะมีโอกาส 60%ที่จะได้รับ Action Phase เพิ่ม ก็คือปกติเราจะมี action 5 ครั้ง ถ้า Last Shot ติดนะครับ แล้วก็ติดโอกาส 60%เนี่ย เท่ากับว่าเราจะได้ action ครั้งที่ 6 เพิ่มนะ อันนี้ถือว่าแอบขี้โกงเหมือนกัน
メガネが雨で見えない。
ทีนี้เรามาดู gameplay กันสักหน่อยดีกว่านะครับว่าน้องเล่นอย่างไรนะครับอย่าง turn แรกเนี่ยเรายังเล่นยูเรียเหมือนเดิมนะยูเรียชงไปก่อนปุ๊บ
無駄だ。
แล้วก็ยูเรียเนี่ยเป็นตัวละครที่ลดเกราะกายภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถเล่นเข้าคู่กับโมราน่าได้ดี
我が同胞は私が守る。
หลังจากนั้นนะครับปกติโมราน่าเนี่ยถ้าเกิดเรากด skill 1ใส่เนี่ยจะเลือดลดประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราแปะ skill 2ก่อนเนี่ยมันจะทำให้ skill 1แรงขึ้นได้ครับส่วน skill 2เนี่ยสามารถแปะตัวไหนก็ได้นะเพียงแต่ว่า skill 1ตอนแรกเนี่ยมันยังแปะโจมตีข้างหลังไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้ skill 2ไปก่อนตอนเลือดไปนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยมันจะแรงขึ้นด้วยนะแต่ว่าตรงเนี้ยเลือดศัตรูไม่พอครับก็
どう？スカーレ ットサイト。
last shot ไปเลยละกัน เราใช้เป็นตัว ยูเรียเนี่ยนะครับในการลดเกราะก่อนโดยการกด skill เดียวเนี่ยเกจจะเต็มเลยนะbuff ให้จริงๆ buff ให้โมราน่าก็ได้นะเพราะว่ามันตอนนี้การ์ดขั้น3แล้วสามารถเพิ่มอีเทอร์ได้2หน่วยด้วยbuff ให้ปึ๊บเข้าไป แล้วก็ ulti ไปลดเกราะ
我が同胞は私が守る。
swap หลังจากนั้นเนี่ยตัว skill ของโมราน่าเนี่ยเรากด skill 1เนี่ยจะได้เกจเต็ม แต่ว่าไม้ตายเราไม่มี skill 2ใช่ไหมเรา ปั๊มเกจเต็มไปก่อนแล้วกันนะ
ごめんね。
เคลียร์ไป1ทีปุ๊บไม้ตายมานะทีนี้เนี่ยเรามี2 action นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นดูว่าเราจะติดโอกาส 80% ไหม โดยที่ไม้ตายเนี่ยจริงๆ monster มันรับ damage ไม่ไหวแล้วนะเรา last shot ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้มี2 action
ブラッピーリーパー。
ปึ้ง ไม่ได้แฮะ <laughs> ไหนลองอีกรอบ คราวเนี้ย last shot จะได้ไหม action มี5 action นะ เคลียร์ไปหนึ่งทีนี่ไงได้ action คืนมาครับเท่ากับการ action เมื่อกี้เราไม่เสีย action เลยนะก็จะเป็นความสามารถของน้องประมาณนี้ครับโดยน้องเนี่ยปิด monster ให้ได้เพิ่มโอกาสในการเพิ่ม action ให้กับทีมทำให้ทีมเนี่ยสามารถเล่นต่อได้แบบเรื่อยๆเลยนั่นเองนะ
私の前で倒れることは許さない。
เคลียร์เข้าไป
スカーレットサイト。
ปิงนะครับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นไกด์เบื้องต้นแล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานตัวละคร3ตัวที่เราสามารถรี ID หาในช่วงแรกได้2ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแจกซึ่งแน่นอนว่าทั้ง3ตัวนี้เป็นตัวละครที่ช่วยแบกในช่วงแรกได้ดีมากๆเลยครับส่วนอีก2ตัวถ้าเกิดเพื่อนๆกะเล่นแท้งบวกฮิวยิงยาวเนี่ยเราสามารถใช้ตัวแจกได้ครับอย่างมารุรุเนี่ยก็เป็นตัวแทงที่ดีแล้วก็ตัวยูนะก็เป็นตัวฮิวที่ดีครับเพราะฉะนั้นอีก2ตัวสามารถจัด2ตัวนี้เข้าทีมได้เลย
どこに行く？
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของ Arena ด้วยซึ่งตอนนี้ผมปลดล็อก Arena แบบเดี่ยวแล้วนะครับ Arena แบบเดี่ยวเนี่ยเราจะเป็นต้องมา save ทีมป้องกันก่อนโดยนะครับเราก็เราลอง save ทีมป้องกันนะเดี๋ยวผมถอดตัวแทงออกปุ๊บ
モラナ
อันนี้แล้วก็ผมเปลี่ยนอันนี้จึ๊บ
ですか？
任せろ。
ผมเล่นเป็นทีมแบบ PVE ผมไปเลยแล้วกันนะ save ทีมป้องกันเรียบร้อยครับเวลาศัตรูมาตีจะได้เข้าทีมป้องกันเรา ทีนี้เราสามารถไปเลือกตีทีมศัตรูได้ครับ ผมไม่แน่ใจพลังผมขอตีบ้านนี้แล้วกันนะ การเล่น arena จะเป็น auto 100%นะครับ แล้วก็สภาพภูมิอากาศเนี่ยจะขึ้นอยู่กับฝ่ายตั้งรับ เขาสามารถ setting ได้ทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้สภาพภูมิอากาศที่ได้เปรียบเราได้ครับ แต่เราก็สามารถปรับทีมเพื่อให้ใช้สถานะตรงนี้ได้เหมือนกันนะ อีกฝ่ายเลเวลสูงกว่าผมเยอะมากเลย เดี๋ยวเราลองตีดูแล้วกันนะ เอ้ยผมลืมเปลี่ยนทีม ไม่เป็นไร รอบแรกเราลองไปก่อน เราลืมใส่ตัวยูเรียมานะครับ ซึ่งยูเรียเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมาก เพราะว่าโอกาสที่เขาจะได้เล่น turn แรกมันสูงมากเลยครับ เห็นไหม แล้วเขาเปิด 1-2 แล้วเขา ultimate ได้แบบเกือบแทบทุกครั้งเลยครับ จริงๆต้องบอกว่าทุกครั้งเลยด้วยซ้ำนะ เหมือน priority AI ของเขาเนี่ยจะถูกตั้งค่าให้กด skill เป็นคนแรกนะครับ
邪魔です。
อ่ะแปะน้ำแข็งไปตายเหอะโอ้ย ulti อุ้ยแช่แข็ง2ตัว
こうしてください。ここから先は壊しません。フローズンジャッジメント。
อันนี้เป็น combo น้ำแข็งของตัวอาเจตัวโนระนะครับ โนระเนี่ย
すみません。
ถ้าเกิดปล่อย skill น้ำแข็งไปก่อนแล้วกด ulti นะครับใส่ตัวที่ติดน้ำแข็งอ่ะมันจะถูกแช่แข็งไปเลยทำให้ขยับไม่ได้แล้วก็แต่ว่าข้อเสียคือเราก็ตีตัวละครตัวนั้นไม่ได้นะ แต่อีกฝ่ายคือจะไม่ได้เล่นเลยครับเหมือนหายไป1ตัวเลยครับหรือ2ตัวก็ได้มันเป็น skill หมู่
そろそろ本気を出す時じゃない？ブラッディリーパー。
ก็ถือว่าน่าสนใจ เอ้ยโหโดน
スカーレットすみません。
โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเบิ้ลรัวๆได้ skill เบิ้ลจากอาร์พิสไป
やっぱりダメダメでした。終わりだ。
ไม่ตาย damage ไม่พอ รอดไหมเนี่ย
スカーレットサイト。
ไม่ตายโอเคโอ้ยเบิ้ลอีกแล้ว โอเคมันไม่ตีซ้ำเราช็อตเนี้ยเฮ้ยแล้วทำไมอาพิสไม่กดไว้ตาย
出直しなさい。この私の服を汚したわね。
โอ้ยโอ้ยไม่ได้เล่นสังงานน่ะ skill หมู่ลง
無駄だ。
ได้ตัวเดียว เอ้ย
ごめんね。
เอ้ยรอดรอดรอด
終わりだ。
เอ้ยไม่ตาย
どうして？
ชิปละ
ブラッディリーパー。
โอ้โหตีมา
我もここま。
<laughs> ไม่รอดฮะ ทีนี้เนี่ยมีเพิ่มเติมนิดนึงคือถ้าเกิดเราพลังสูงกว่าอีกฝ่ายเยอะๆเนี่ยมันสามารถกด skip ได้เลย กดข้ามได้เลยนะครับแล้วก็ชนะมาเลยนะ เราสามารถเล่น arena ได้วันละ5ดาบแต่สามารถกดเติมได้นะสามารถจ่ายเพชรเพื่อซื้อได้มันจะได้5ดาบครับจ่ายเพชร1ครั้งได้5ดาบนะเดี๋ยวเรากดให้ดูนะ จึ๊บ ก็กดตีอีกรอบนึงเนี่ยมันจะถามหาเพชรนะครับว่าจะซื้อไหมเราใช้100ป้าบเข้าไปนะก็จะได้ดาบเพิ่มอีก5ดาบให้เราเล่นต่อได้ครับ แน่นอนว่าในเกมก็จะมีระบบ Idle นะครับเหมือนกันแต่เป็นระบบ Idle ที่มีลูกเล่นเพิ่มเติมให้ครับระบบ Idle นี้นะครับก็จะเป็นการโยนนะครับสมาชิกในทีมเข้าไปเพื่อทำการฟาร์มทรัพยากรครับแต่ว่าเดี๋ยวเรานะเอาตัวที่มันมี buff ละกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เข้ามาปึ๊บ ทีนี้เราจะมีทีมนะครับวิ่งวิ่งตรงนี้เนี่ยมันจะคอยสร้างนะครับทรัพยากรให้เราเรื่อยๆแต่มันจะสร้างทรัพยากรจากการเดินผ่านนะครับในส่วนของสิ่งปลูกสร้างบางอย่างจะเห็นว่าเนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างอยู่แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างของผมเนี่ยมันหมดเวลาแล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องมาฆ่าบอสด้านข้างครับโดยนะครับเราจะฆ่าบอสนะครับเพื่อได้รับสิ่งปลูกสร้างเข้ามา 2 อย่างนะอ่ะเราก็เอาไปวางแทนที่สิ่งปลูกสร้างเดิมได้เลยครับ เช่นตรงนี้เนี่ยมันหมดแล้วผมเอาออกก่อนแล้วกัน แล้วก็ส่งบอลลงไปใหม่ แล้วก็เดินผ่านนะเป็นน้องต่ายนะครับ จะได้ทรัพยากรมาจาก 2 อย่างเลยปึ้งปึ้งโอ้ แล้วก็วางถ้ำวางถ้ำวางทันไหมเนี่ยเอาอันนี้แล้วกันเอาถอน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  จึบ จึบปึ๊บ อ่ะเริ่มมาใหม่ครับ มา wave 2ทีม 2 มา เริ่มมาก็เก็บทรัพยากรไป โอ้ยได้เพชรอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันเพชร อย่าบอกนะว่ามันคือเพชรที่เป็นเพชรไว้กาชา แต่ว่ามันขึ้นยากนะ มันมีหลอด delay อยู่นะครับ คือต้องเก็บหลายครั้งนะกว่าจะได้นะ ไม่ใช่แบบได้ปุ๊บเลยนะ แล้วเราก็มากดรับทรัพยากรข้างบนครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำเกม yggdrachronicle นะครับ ที่จะเป็นไกด์เบื้องต้น แล้วก็ตัวละครแนะนำสำหรับเพื่อนๆ ใครที่สนใจอยากเล่นเกมนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ แล้วเจอกันใหม่ใน Open Beta ครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า